สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงไก่ใส่แตงกวา <laughs> ใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะพี่น้องบ่แม่นเมนูที่แบบว่าเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ เป็นเมนูที่กินได้แล้วก็แซ่บนำนะคะพี่น้องเดี๋ยวยาสมงค่ะจะมาบอกค่ะพี่น้องว่ามีอีหยังแน่ค่ะ อย่างแรกก็คือใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ พี่น้องอันนี้ก็คือตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดค่ะยาเสน่ห์กระเทียมก็หอมแดงเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือไก่ค่ะ ไก่ที่สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเรียบร้อยค่ะ และอันนี้ค่ะพระเอกของงานค่ะก็คือแตงกวาค่ะของเยามีแตงกวาเล็กนะคะ พี่น้องก็เลยเอาแบบ ลูกเล็กแล้วก็เอาทั้งแบบเม็ดมาเลยค่ะ พี่น้องมาแกงเนาะค่ะใส่น้ำปลาร้าหอมๆค่ะ พี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ พี่น้องเอาพริกลงมาคั่วกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมเลยค่ะค่อยใส่ไก่ลงไปค่ะ ประเภทอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องย่าจะเฮ็ดแบบนี้ทุกเมนูเลยค่ะ ที่จะผัดพริกให้หอมแล้วค่อยใส่ไก่ลงไปค่ะ พอผัดพริกหอมแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะใส่ไก่ลงไป นี่ค่ะกับผัดไก่ให้หอมค่ะพี่น้องเฮ็ดคืออาหารอีสานที่เย้าเคยเฮ็ดทุกเมนูนะคะพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนจากผักอย่างอื่นมาเป็นแตงกวาค่ะพี่น้องต้มเปื่อยๆในจักหน่อยนึงแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ร่วนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าไก่จะสุกค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องเติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะเติมน้ำลงไปให้พอท่วมค่ะพี่น้องหลังจากนั้นรอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งค่ะพี่น้องเราค่อยมาปรุงอย่างอื่นต่อนะคะสังเกตว่ายาสบ่ใส่ใบบักกูดสบ่ใส่หยังเนาะค่ะจะใส่แต่ใบแมงลักกับแตงกวาแค่นั้นค่ะพี่น้องเพราะว่ากินค่อยสิบ่ตีกันนะคะบางคนก็จะบ่ชอบกินแตงกวาเนาะค่ะแต่ว่าพวกเย้ามาค่ะเอามาต้มเปื่อยๆสิแซ่บค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ ค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่าแตงกวาจะเปื่อยเนาะคะพี่น้องเปื่อยเละส่ำใดเท่าที่เฮาต้องการเนาะค่ะแล้วช่วงที่เฮาต้มนี่ค่ะพี่น้องเราปรุงรสไปด้วยเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ ตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึงค่ะพี่น้องอย่าใส่หลายบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าอันนี้แกงในบ้านเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยรุ่นเด้อค่ะพี่น้องถ้าเพิ่นเปิดประตูออกมานี่ได้กินปลาร้าย่อมสุดยอดถึกได้แท้แน่นอนค่ะพี่น้องเมนูนี้ นะคะ เฮ็ดจังไดได้ค่ะพี่น้อง ปลาร้ามันอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะ ครัวนอกก็บ่แล้วจ้าเทื่อพี่น้องจะสวายจังไดสร้างเฮ็ดบ่ฮู้จังได๋เฮาก็เฮ็ดอาหารอีสานยากค่ะพี่น้องอันนี้แอบเฮ็ดเด้อค่ะแอบเฮ็ดแอบต้มค่ะพี่น้องทั้งต้มทั้งลุ้นทั้งฟ้าวนำค่ะพี่น้องแล้วเตาไฟฟ้านี่ก็บ่ทันใจคือเตาแก๊สค่ะพี่น้องมุงเพิ่นเดือดเด้ล่ะเฮาเฮงฟ้าวเพิ่นเฮงค่อยๆเดือดแอบๆๆๆอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเจ้าสิเคี่ยวไปอีกจักประมาณสิบนาทีห้านาทีค่ะพี่น้องจนแตงกวาสิเปื่อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจ้าสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากแตงกวาเริ่มเปื่อยเริ่มเละแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็จะใส่ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ตามด้วย ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ฟ้าว นะคะ แนมหน้าแนมหลังย่านเจ้านายลงมาเห็น เพราะว่า อาหารอีสานเฮ็ดให้หลังบ้านค่ะพี่น้องเฮ็ดให้คนงานในกันเนี่ยกินค่ะพี่น้อง มันก็เลยจำเป็นต้องฟ้าวแน่เด้อค่ะพี่น้องจักหน่อยหนึงเลยกระเสียงเว้ากับกระซิบกระซาบแน่เด้อค่ะ เว้าแฮงบ่ได้โอ้พี่น้องเอ้ย ลำบากให้ เอาละค่ะผู้ใดมักสุกกว่านี้นะคะพี่น้องเปื่อยกว่านี้ก็สามารถต้มได้อีกนะคะของเหย้าเอาประมาณส่ำนี้พอค่ะพี่น้องเดี๋ยวชิมรสในจักหน่อยนึงค่ะ อืม คุ้มค่า คุ้มค่าเทิงฟ้าวเทิงหันซ้ายหันขวาอยู่ค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะแล้วจะมีความหอมของแตงกวาออกมาหวนๆค่ะพี่น้องเอานะคะเดี๋ยวจะยกให้เบิ่งหมองแจ้งๆค่ะพี่น้องแกงแตงกวาใส่ไก่ของเยาเป็นจั่งใดกินได้เด้อค่ะพี่น้องเมนูนี้ กินได้กินแซ่บบ่แม่นว่าเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ดแล้วกินบ่ได้ค่ะพี่น้องกินได้อีหลีแต่ว่ายังบ่มีเวลากินโชว์ให้เบิ่งนะคะเพราะว่า กินข้าวหลายคนค่ะพี่น้องก็จำเป็นต้องรีบกินรีบเสร็จนะคะ เอาละค่ะมาค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะสิ ยกไปตั้งออกจากเตาค่ะพี่น้องบ่ซั้นมันจะเดือดพับๆๆอยู่จั่งซี้นะคะแต่ว่ารสชาตินี่ ใส่ผักอีตู่ลงไปนี่หอมหวนหวนเอาอยู่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะแกงแตงกวาใส่ไก่ค่ะพี่น้องเป็นแตงกวาเล็กนะคะพี่น้องบ่แม่นว่าเมนูนี้เฮ็ดได้เฮ็ดแซ่บกินได้เด้อค่ะพี่น้องสามารถเฮ็ดตามและเฮ็ดคือเหย้าได้ค่ะผู้ใดเอ่อคิดเมนูบ่ออกค่ะพี่น้องจักสิอยากกินหยังย่างไปพ้อแตงกวาในตลาดตะกร้าละสิบบาทค่ะซื้อมาค่ะผักอีตู่กำหนึ่งค่ะเอาไก่จักสองชิ้นค่ะพี่น้องมาเฮ็ดคือเหย้านี่ค่ะก็จะได้แกงอีสานอร่อยๆน่ากินมากๆเลยค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้จะเฮ็ดฝ่าๆฟังๆค่ะพี่น้องเพราะเฮ็ดตุกครัวในบ้านเนาะค่ะย่านจะได้ได้กินปลาร้าก็เลยหันซ้ายหันขวาแต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บค่ะหอมผักอีตู่หวนๆค่ะความแซ่บความเด็ดอยู่ที่ใบแมงลักล่ะค่ะใบแมงลักหรือผักอีตู่ที่เยาเอิ้นนะคะพี่น้องสดหอนๆจะสีแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งให้เยาเด้อค่ะพี่น้องโอ้แต่ละคลิปเนาะค่ะสร้างมาเฮ็ดเฮือนก็บ่ฮู้จักแล้วเฮ็ดครัวค่ะพี่น้องเฮ็ดแต่ละคลิปอาหารอีสานนี่คือยากแฮงค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าเฮ็ดในเฮือนในบ้านสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะมาค่ะเอาถ้วยเอาซ้ำเอาบ่วงมาตักไปคนละช้อนสองช้อนคนละถ้วยสองถ้วย กินข้าวกินน้ำด้วยกันแซ่บๆจ้า